สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot นะคะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือท่านที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เปิดใจให้โอกาสช่อง Mormui Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทายดวงความรักนะคะของชาว 12 ราศีนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถฟังทั้งลัคนาหรือราศีควบคู่กันไปได้นะคะ เป็นความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราอาจจะฟังให้ตัวเอง อาจจะฟังให้แอบฟังให้แฟนเรา คนรักเรา หรือ ฟังให้เพื่อนสนิทอะไรยังไงก็ได้เนาะนะคะ หรือถ้าถูกใจอะไรยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้สำหรับสมาชิกใหม่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ หรือถ้าท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนหมอมุ้ยนะคะ ก็ฝากในเรื่องของการกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเคกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังสำหรับราศีของคุณกันเลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนากันราศีกันนะคะ ซึ่งจะเป็นท่านที่เกิดวันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมนะคะ คุณจะสามารถฟังควบคู่กันได้เลยเนาะ ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเกิดนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทายดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยจะขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนนะคะ ในเรื่องของการทำนาย จะสามารถนะคะฟังได้ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ ควบคู่กันไปได้เลยนะ ใครที่กำลังสถานะไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฟังเป็นแนวทางได้ค่ะ The Fool ชาวกัน The Fool ก็มา The Star นะคะ 6 ถ้วย สองไม้ คิงดาบ ราชินีดาบ เหมือนจะดีเหมือนจะแฮปปี้แต่สรุปแล้วทำไมช่วงนี้มีความเครียดความกังวลใจไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักหลายๆคนกำลังเจอเรื่องที่คุณจะต้องจัดการให้มันจบมันสิ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเรื่องความรักเข้ามาให้ต้องปวดหัวปวดใจนะคะทั้งที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่โหยหาความรักนะคะชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนในลักษณะที่ผ่านมานะคุณ เรียกง่ายๆว่าความรักไม่ขาดนะคะเดินทางไปไหนก็จะเจอคนที่ถูกใจอยู่ตลอดเวลาเรียกง่ายๆว่าถามว่ามีเสน่ห์ไหมตัวคุณกันนะคะคุณก็อาจจะไม่ได้เรียกว่ามีเสน่ห์ที่ชัดเจนแต่คุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็ขี้เล่นนะคะดังนั้นไปไหนเนี่ยถ้าคิดที่จะมีแฟนอะหรือถ้าคิดที่จะจีบใครอะหยอกล้อล้อเล่นกับใครบอกเลยว่าเฮ้ยมีโอกาสได้มากกว่าเสียนะคะไปไหนเขาบอกว่ามีแต่ได้คนไม่เสียคนแน่นอนนะคะชาวราศีกันเพราะว่าที่ผ่านมาถามว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังไม่พร้อมนะคะที่จะมีสถานะกับใครชัดเจนนะคะถามว่าคุณรอไหมรอคนที่ใช่ไหมคุณก็รอคนที่ใช่มีคนที่ถูกใจเข้ามานะคะแต่บทสรุปแล้วรู้สึกว่าพอแบบเริ่มที่จะมีสถานะเริ่มที่จะคบกันจริงจังเนี่ยทำไมมันมีแต่ความเครียดคุณก็เลยเฟดตัวออกมาดีกว่านะคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่ได้คิดที่อยากจะมีใครเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาส่วนตัวเนี่ย มันก็มีเข้ามาอยู่ตลอดโดยเฉพาะดวงของคุณนะคะถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยมันชอบเข้ามาแบบพร้อมๆกันเข้ามาซ้อนๆกันจนทำให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวปวดใจนะคะปวดหัวไม่เท่าไหร่ปวดใจเนี่ยหนักกว่านะคะบางทีบางครั้งเนี่ยตัวคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบคบซ้อนหรอกแต่คนที่ไปคุยกันเนี่ยคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาก็ดันมีคนอื่นเข้ามาแทรกเข้ามาซ้อนอะไรแบบนี้นะคะคุณเกลียดมากๆเลยในเรื่องของการที่โดนจับปลาสองมือหรือเกลียดมากเลยในเรื่องของการที่จะต้องโดนเป็นตัวเลือกของใครดังนั้นคุณตั้งปณิธานไว้เลยแหละว่าฉันจะไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใครฉันจะขอเป็นผู้เลือกดีกว่าสำหรับชาวราศีกันนะ ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยถามว่ามีคนเข้ามาอีกไหมก็มีคนเข้ามาอยู่ตลอดมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักทีพอได้เริ่มพูดเริ่มคุยกันจริงจังมันก็จะมีปัญหาเข้ามาตลอดทำให้คุณรู้สึกว่า มันน่าเบื่อหน่ายนะคะปัญหาเนี้ยมันเหมือนกับพอเริ่มที่จะคุยก็เหมือนกับโดนแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ตกลง สถานะกันเลยว่าให้คุณเป็นอะไรแบบไหนหรืออะไรยังไงนะคะหรือตอนนี้คุณกำลังชอบใครอยู่เนี่ยอยู่ดีๆให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนตัดหน้านะคะเพราะว่าชอบอยู่ดันมีคนที่แบบเขาเรียกว่ามีคู่แข่งดีกว่ามาตัดหน้า เอาไปเฉยเลยอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นคนโสดช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าให้คิดแบบอย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรยังไงกับใครให้ทำตัวเหมือนอดีตที่ผ่านมาในลักษณะของการรักสนุกไม่ต้องผูกพันนะคะเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีกันเนี่ยยังไม่ขึ้นนะว่าจะได้คบใครจริงจังหรือว่าได้เริ่มสานสัมพันธ์กับใครจะมีเข้ามาบ้างปะปายไม่ขาดสายแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าเป็นตัวจริงนะคุณยังไม่ได้เป็นตัวจริงของใครแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาเป็นตัวจริงของคุณจริงๆแล้วอย่างที่บอกตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยมีคนที่แบบพร้อมที่จะเข้ามาให้คุณเลือกนะแต่คุณรู้สึกมันก็แบบมันเลือกแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะก็เลยยังเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะที่คุณยังไม่เปิดใจ ตอบรับกับสถานะการเป็นแฟนที่จริงจังเนาะ ถามว่าเพราะอะไรเนี่ยคุณยังไม่คิดที่จะเปิดใจรอใครจริงจังเข้ามาลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็ยังมีแอบนะคะมีแอบนึกถึงความรักเก่าคนรักเก่าๆที่เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วนะคะคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณค่อนข้างที่จะถูกใจเลยแหละนะชาวราศีกันคุณถูกใจคนเก่าคนนั้นแหละมีหลายๆครั้งหลายๆคราที่คุณเฝ้ามองดูว่าเฮ้ย ติดตามข่าวว่าเขาเลิกกับคนของเขาแล้วหรือยัง อะไรแบบนี้นะคะคุณก็อยากเป็นคนคนนั้นนะคะที่แบบเอาชนะใจของคนรักเก่าของคุณได้แต่บทสรุปแล้วณตอนนี้ไพ่ขึ้นมาว่า ต่อให้เฝ้ารอคอยอะไรยังไงก็ยังไม่สามารถเป็นตัวจริงของเธอได้ค่ะนะคนโสดนะคะจะได้คนที่แบบไม่ได้ชอบเต็มที่เต็มร้อยเนี่ยเข้ามาจ้างเข้ามาแวะเวียนเข้ามาวุ่นวายจังเลยแต่คนที่เราชอบจริงๆหรือคนที่เรากำลังรอคอยเนี่ยทำไมเราไม่ได้นะคะดังนั้นช่วงนี้ก็ได้แค่แบบว่า ถ้าไปตามสถานที่บันเทิงเนาะสถานบันเทิงสถานท่องเที่ยวไปตามผับอะไรเงี้ยอย่างมากก็ได้แค่แบบว่าชนแก้วพูดคุยหรือว่า แค่แบบชั่วข้ามคืนแค่นั้นเองเป็นความสัมพันธ์แต่สัมพันธ์ที่จริงจังมองว่ายังไม่เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันนะคนโสด แต่สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคะตัวคุณเนี่ยถามว่าบางทีบางครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชอบใช้อารมณ์กับคนรักแต่ว่าไม่ได้เป็นในลักษณะของการงี่เง่านะแต่เป็นในลักษณะของอารมณ์ของการเรียกร้องนะคะบางทีบางครั้งเนี่ยคุณร้องแบบอยากจะไป ให้คนรักเนี่ยพาไปคาเฟ่พาไปร้านอาหารพาไปกินนู่นกินนี่หรืออะไรแบบนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่บางทีบางครั้งเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยถามว่าเขาอยากพาไปไหมเขาก็อยากที่จะพาไปแต่เนื่องด้วยสถานการณ์เขาอาจจะมี ภารกิจนะคะเกี่ยวกับภาระหน้าที่งานเข้ามา ที่แบบมันเข้ามาแบบรัวๆนะช่วงนี้งานของแฟนของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเขาก็เลยอาจจะยังแบ่งหรือจัดสรรเวลาได้ไม่ลงตัวนั่นเองนะขอให้คุณรอหน่อยยังไงเนี่ยคุณก็ได้เป็นที่หนึ่งสำหรับแฟนคุณอยู่แล้วต่อให้มีปัญหาอะไรยังไงเขาก็ยังเลือกคุณอยู่ดีค่ะชาวราศีกันไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเปิดโอกาสอะไรยังไงให้กับใครนะคะทำตัวให้น่ารักเหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกให้ชาวราศีกันนะตอนนี้ที่แฟนของคุณหลงเสน่ห์คุณเนี่ย เพราะว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนอันนี้ความคิดเขานะลึกๆแล้วเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่เขาสามารถเนี่ย control ได้หรือคุณเป็นคนน่ารักอะไรแบบนี้เขาชอบให้คุณแต่งตัวสวยๆแต่งตัวดูดีแล้วก็เป็นคนใจเย็นก็อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้แฟนของคุณเนี่ยยังรักคุณไม่เสื่อมคลายนะคะชาวราศีกันถึงบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรยังไงช่วงนี้เขาก็ต้องเลือกคุณอยู่แล้วแต่บางทีบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับความสำคัญน้อยลงหรือ ได้รับการใส่ใจน้อยลงนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ถามว่าอะไรที่เราคิดที่จะทำร่วมกันหรืออะไรที่เราอยากที่จะทำให้มันชัดเจนเนาะเกี่ยวข้องในเรื่องของ บางคนเนี่ยอยากแสดงตัวตนชัดเจนหรืออยากทำอะไรเป็นรูปเป็นร่างเพื่อที่จะเป็นตัวการันตีว่าตัวคุณเนี่ยคบกันจริงจังนะให้คนอื่นรู้นะคะไพ่ขึ้นมาว่าจริงๆทำก็ทำได้หรือช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะคะได้ชักชวนกันไปทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยถือว่าก็ได้ด้วยเช่นกัน บางทีบางครั้งรู้สึกว่าการที่คบกับคนคนนี้ มันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณนะคะคุณทั้งสองเนี่ยแบ่งปันสิ่งดีๆหรือแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กันอยู่ตลอดเรียกง่ายๆว่าเป็นคู่ที่หวังดีกันพอสมควรนะคะไม่มีกั๊กว่าเอ้ยไม่แบ่งปันหรือมีอะไรไม่บอกนะคะข้อดีของคุณทั้งคู่ที่จะทำให้คบกันได้ต่อคือมีความจริงใจให้กันค่อนข้างที่จะสูงนะชาวราศีกันดังนั้นต่อให้ทะเลาะอะไรกันอะไรยังไงเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลาหรือผิดใจกัน นะคะยังสามารถอยู่กันได้แบบยาวๆเพราะว่า วันหนึ่งหรือที่ผ่านมาถ้ามีปัญหาหนักๆอะไรยังไงเนี่ยคุณทั้งสองเนี่ยหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยมาหากันเนี่ยอย่างน้อยคุณก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว1นะคะ2ก็คือ คุณมีความจริงใจนะคะต่อให้มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขกันได้อยู่แล้วคุณ มีความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะยอมตายแทนกันได้นะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บป่วยเนี่ยก็ถึงขั้นที่แบบยอมเสียสละอวัยวะอะไรให้กันได้เลยนะสำหรับชาวราศีกันนะคะแต่ข้อเสียอย่างที่บอกเนาะในเรื่องของ เวลาที่มันไม่ค่อยตรงกันแค่นั้นเองนะอย่าพยายามเรียกร้องความสนใจแบบอะไรที่มันไม่เข้าท่านะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวคุณแล้วก็ยังไม่ได้เป็นผลดีเกี่ยวกับแฟนของคุณนะคะบทสรุปแล้วชาวราศีกันนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะพูดอยากจะบอกคืออะไรที่มันเครียดอะไรที่มันทุกข์นะคะพยายามนะคะอย่าไปสนใจอย่าไปจดจ้องอย่าไปจดจ่อนะคะไม่ว่ามันเครียดเนาะคนรักไม่มีเวลาให้หน่อยเรียกร้องความเสียเรียกร้องความสนใจโดยการทำร้ายตัวเองดีกว่าหรืออะไรเงี้ยอย่าทำเด็ดขาดนะคะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปถ้าแฟนของคุณเนี่ยเขาเคลียร์จังหวะและเคลียร์งานเคลียร์เวลาได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาพาคุณไปไหนต่อไหนแน่นอนไม่ต้องกลัวมองว่าตอนนี้ ตัวชาวราศีกันพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากที่จะเอาชนะแฟนนะคะต้องคิดให้ดีนิดนึงเนาะให้เราทำตัวน่ารักเหมือนวันเดิมๆเนี่ยมันเป็นเสน่ห์มัดใจแฟนคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าเฮ้ยแฟนคุณรักคุณเพราะอะไรนะคะเพราะว่าความน่ารักของคุณในวันแรกๆนั่นแหละทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณแบบไม่เสื่อมคลายนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ เนาะ เขารักคุณนะชาวราศีกันแฟนของคุณรักคุณมากนะคะไม่ต้องกังวลเลยใช่แล้ว คุณทั้งคู่ไม่ใช่ว่าแค่เขารักคุณมากคุณก็รักเขามากเช่นกันยังเป็นคู่ที่แบบว่า ดูน่าอิจฉาสำหรับคนภายนอกมองอยู่เสมอนะคะดังนั้น อย่ากังวลอย่าคิดมากเลยนะคะชาวราศีกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะไปได้สวยค่ะนะคะใครที่วางแผนเกี่ยวกับการทำธุรกิจร่วมกันหรือการที่อยากจะทำอะไรร่วมกันให้มันเป็นปึกแผ่นหรือเป็นทองแผ่นเดียวกันเนี่ยเร็วๆเนี้ยปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยมีโอกาสได้มีงานดีงานมงคลนะสำหรับใครที่ยังไม่มีหรือยังไม่ได้ตบไม่ได้แต่งนะคะแต่ถ้าใครที่แต่งงานกันไปแล้วงานมงคลของคุณอาจจะมีในเรื่องของการได้ขึ้นบ้านใหม่การสร้างบ้านใหม่หรือการได้ทำอะไรใหม่ๆเป็นชิ้นเป็นอันร่วมกันนะคะขอให้ใช้ความรักความสามัคคีความเข้าใจนะจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยยืนยาวและมีความสุขนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันนะคะใครที่คิดที่จะทำอะไรร่วมกันธุรกิจการค้าการขายขอให้เฮงๆปังๆหรือถ้าใครกำลังมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นได้ด้วยการให้อภัยและการมีสติเนาะก็ขอจบคำทำนายชาวราศีกันแค่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดชื่นชอบในเรื่องของคำทำนายฝากกดติดตามช่อง Mormui Tarot ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวราศีกันนะวันนี้ก็หมอมุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ